ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับไอเทมฟรีของ ที เจ เอ่อ ที เจ Giant Hamburger อ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมต้องเข้า map นี้มาก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เข้าประตูนี้ไปเลย ซึ่งมันจะอยู่ใน map Tommy Play นั่นเองผมลืมบอกชื่อ ท่านผู้ชมต้องมีของฟรีอันนี้นะครับสะพายด้วยนะ ถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนาะ ก็สามารถไปดูวิธีสอนจากคลิปที่แล้วได้นะ ผมเคยทำไว้อยู่นานมาแล้วด้วย ให้ท่านผู้ชมลงมาตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย จากที่ใส่มันจะไปไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมใส่ไอเทมฟรีนี้มันจะเข้าได้นี่นี่ มันก็จะบอกว่าเข้าร่วมขับสำเร็จแล้วเนาะ ก็คือผมได้ของฟรีมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็วิธีการรับไอเทมฟรีก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมเสื้อของ Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยนะฮะ อย่าลืมซื้อกางเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละสเบเอ้ยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสิบครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย โอ้ลิ้นพันเลย